ฉันเริ่มเข้าใจว่า ความนิ่งแท้จริงไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการยืนอยู่ท่ามกลางปัญหา โดยไม่ปล่อยให้มันกลืนจิตวิญญาณของเรา เพราะอินทรีไม่รอวันฟ้าเปิดจึงจะบิน แต่มันบินในวันที่เมฆหนาทึบ เพราะมันรู้ว่าถ้ามันรอทุกอย่างสงบ ฟ้ามันอาจรอไปชั่วชีวิต และคนเหมือนกัน บางครั้งเราคิดว่าจะเริ่มใหม่เมื่อไม่มีหนี้ จะเริ่มสร้างเงินเมื่อไร้ความกังวล แต่เวลาจริงๆของการเริ่มคือ วันที่เรายังหนักใจและไม่พร้อมที่สุด นี่คือบททดสอบของปีกชีวิต ฉันเห็นคนจำนวนมากไม่ได้แพ้เพราะปัญหา แต่แพ้เพราะใจของเขาสั่นจนมองทางไม่เห็น ความสั่นใจทำให้ทุกอย่างใหญ่กว่าความจริง เหมือนเรามองเทือกเขาผ่านลมหายใจร้อนๆ ทัศนีวิสัยพร่า ทุกก้อนหินดูเหมือนภูเขาและนี่ก้อนเดียวอาจหนักเหมือนภูเขาหนึ่งลูก แต่เมื่อใจนิ่ง ภาพจะชัดเจน หนี้ที่ดูเหมือนล้าน จะเหลือแค่ตัวเลขที่ค่อยๆจัดการได้ทีละก้าว ฉันจึงรู้ว่าความนิ่งสำคัญกว่าเงิน และบางครั้งความนิ่งมีค่ามากกว่าทอง เพราะความนิ่งคือปัญญาที่ยังทำงานได้ แม้ในวันที่ใจเจ็บที่สุด ฉันเริ่มเห็นความจริงว่าเราหนีหนี้ไม่ได้ด้วยความวิตก เราลดจำนวนหนี้ไม่ได้ด้วยความคิดวนซ้ำ แต่เราจัดระเบียบมันได้ด้วยความนิ่ง เหมือนอินทรีที่หุบปีกชั่วขณะ เพื่อรอจังหวะ และพุ่งเฉือนลงหาเหยื่ออย่างแม่นยำ มนุษย์ก็ต้องหยุดก่อนคิด หยุดก่อนตัดสินใจ หยุดก่อนใช้เงิน หยุดก่อนจัดการ เพราะหยุดคือการเปิดทางให้ปัญหากลับมานิ่ง คือการเปิดโอกาสให้เห็นเส้นทางที่ซ่อนอยู่หลังหมอกความกลัว ฉันรู้ว่านี่ทำให้คนรู้สึกตัวเล็กเหมือนปีกถูกมัด เหมือนบินไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่เครื่องพันธนาการ แต่เป็นน้ำหนักซ้อมปีกนักรบการเงินทุกคนที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เพราะไม่เคยแพ้ แต่เพราะเคยหนักและยังลุกขึ้นบิน เราจึงไม่ควรอายที่เป็นหนี้ แต่ควรอายถ้าเราปล่อยตัวเองให้จมโดยไม่ลุกขึ้นสู้หนี้ หนี้ไม่ได้ทำให้เราต่ำ หนี้ทำให้เรามีเหตุผลเติบโต หนี้ทำให้เราต้องคิดใหม่ ใช้ชีวิตใหม่ นี่คือครู และความนิ่งคือประตูเข้าเรียนวิชานี้ หลายคนจมอยู่ในความทุกข์เพราะมองเงินเป็นภัย แต่มองไม่เห็นว่านี่คือสัญญาณว่าชีวิตกำลังเรียกร้องการเติบโตทางปัญญา บางครั้ง นี่สอนให้เรายืนมั่นยิ่งกว่าความสำเร็จ นี่ทำให้เราจัดการชีวิต นี่ทำให้เราหัดวางแผน นี่ทำให้เราเลิกใช้ชีวิตโดยไม่คิด นี่ทำให้เราเจอตัวตนจริงว่าแท้จริงแล้วเรามีวินัยแค่ไหน อดทนแค่ไหน กล้าเผชิญแค่ไหน และนิ่งได้แค่ไหนในวันที่ใจแหลก ฉันเริ่มเข้าใจว่า เรามิได้ถูกทดสอบด้วยจำนวนเงิน แต่ถูกทดสอบด้วยระดับความนิ่งในวันที่เงินไม่พอ ฉันเห็นคนที่มีเงินมากแต่ใจสั่นจนเครียดหนักยิ่งกว่าคนไม่มีเงิน ความสุขจึงไม่ใช่ผลิตผลของเงิน แต่เป็นผลิตผลของความสงบ การเงินเป็นภายนอก แต่ความนิ่งเป็นภายใน และชีวิตที่มั่งคั่งที่สุดคือ ชีวิตที่มีสมดุลของทั้งสอง ไม่ใช่มีเงินมากแต่ใจวุ่นวายไม่หยุด และไม่ใช่ใจสงบ แต่ไม่กล้าหาเงิน แต่คือใจที่นิ่งพอจะสร้างเงิน และกล้าพอจะลงมืออย่างมีสติ ฉันเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่จำนวนหนี้ แต่คือเสียงในหัวที่บอกว่าเราจะไม่มีวันหลุดพ้น เสียงที่ทำให้เราท้อก่อนลงมือ เสียงที่เอาความหวังไปแลกความกลัว เสียงที่บอกว่าเจ้าไม่พอ แต่ความนิ่งทำลายเสียงนั้นได้ เพราะเมื่อเรานิ่ง เราจะเห็นว่าคิดคือแค่คิด ไม่ใช่ความจริง เราจะเห็นว่าความกลัวคือแค่เงา ไม่ใช่เส้นลวดกั้น และเราจะเห็นว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ เพียงแต่ต้องนิ่งพอจะมองเห็นประตูนั้นในความมืด ฉันเชื่อว่า ผู้ที่เดินผ่านความทุกข์ทางการเงินด้วยใจนิ่ง จะเป็นผู้ที่แข็งแรงกว่าคนที่ไม่เคยล้ม เพราะเขารู้วิธีลุก เขารู้วิธีสูญเสียอย่างสง่างาม เขารู้ว่าปีกที่หนักวันนี้จะกลายเป็นปีกที่แข็งแรงวันหน้า และเขารู้ว่าความนิ่งในวันที่ยากที่สุด คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริง ฉันจึงรู้ว่า นิ่งแม้มีหนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการตั้งหลัก หายใจลึก แล้วกางปีกอีกครั้ง เพื่อบินต่อบนท้องฟ้าที่เราเชื่อว่า ยังมีพื้นที่ให้เราอยู่
ฉันเริ่มเข้าใจว่าความนิ่งไม่ได้เกิดขึ้นเพราะชีวิตราบเรียบ แต่เกิดขึ้นจากการฝึกใจท่ามกลางความปั่นป่วน เพราะคนที่นิ่งในวันที่สงบไม่ใช่ผู้แข็งแกร่ง คนที่นิ่งได้ในวันที่ถูกบีบด้วยความเครียดและหนี้สิน นั่นแหละ คือผู้ที่กำลังสร้างพลังชนิดใหม่ พลังที่ไม่ได้เกิดจากการหลีกหนี แต่เกิดจากการยอมรับและค่อยๆมองปัญหาอย่างตรงไปตรงมา เหมือนอินทรีที่ยืนบนหินแหลมคม กลางลมแรง มันไม่ได้กลัวลม แต่ปรับปีกให้รับลมแทน และมนุษย์ก็ต้องเรียนแบบนั้น ปรับใจให้รับสถานการณ์ แทนที่จะหวังให้สถานการณ์เปลี่ยน ฉันเห็นว่าความวุ่นวายในใจ ไม่ได้มาจากปัญหาที่แท้ แต่มาจากการที่เรากำลังคิดหลายอย่างเกินไป กินอนาคตไป ขบอดีตไป แต่ไม่มีวินาทีปัจจุบันเลย เราไม่ได้ทุกข์เพราะหนี้ แต่ทุกข์เพราะคิดถึงผลของหนี้ตลอดเวลา เราไม่ได้กลัวเพราะขาดเงิน แต่กลัวเพราะจินตนาการว่าอนาคตจะมืดมน เราจึงต้องดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน เริ่มฝึกความนิ่งแบบง่ายๆ ที่ทุกคนเริ่มได้ ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ เพราะจิตตั้งหลักได้แค่ตอนนี้ เมื่อจิตกลับมาอยู่ตรงนี้ เสียงในหัวจะเบาลง เราจะเห็นช่องว่างให้คิด และช่องว่างนั่นแหละ คือประตูออกจากปัญหา ฉันเห็นว่าวิธีหนึ่งในการเริ่มนิ่งคือการเขียนออกมาทุกอย่างที่อยู่ในหัว เพราะสิ่งที่อยู่ในกระดาษไม่น่ากลัวเท่ากับสิ่งที่วนซ้ำในความคิด เขียนหนี้ทั้งหมดออกมาพร้อมดอกเบี้ย พร้อมกำหนดเวลา เขียนรายรับออกมาแม้มันน้อย เขียนรายได้เสริมที่เราสร้างได้ แม้มันจะเล็ก เขียนสิ่งที่ตัดออกได้ แม้จะเป็นค่าใช้จ่ายเล็กน้อย แค่การเห็นความจริงตรงหน้าโดยไม่หนีทำให้ใจมีพื้นที่เหลือ และความนิ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะความสงบมา แต่เพราะความจริงชัดเจน ฉันรู้ว่าความนิ่งไม่ใช่ของคนเก่ง แต่คือของคนซื่อตรงกับชีวิต คนที่ซื่อสัตย์กับตัวเลขในบัญชี คนที่ไม่โกหกตัวเองว่าชีวิตดีเมื่อมันยังไม่ดี คนที่ยอมรับว่าเหนื่อย ว่าเจ็บ ว่าเพลีย ว่าเคยพลาดแล้วตั้งหลักใหม่ เหมือนอินทรีอาจตกลงมาแต่จะกลับบิน เพราะมันไม่หลอกตัวเองว่าฟ้ายังใสทั้งที่มีเมฆหนา แต่เลือกนิ่งและรอจังหวะใหม่ ชีวิตคนก็เช่นเดียวกัน เราไม่ต้องรีบพุ่ง แต่ต้องไม่หยุดมองแสงของหนทาง ฉันเริ่มเชื่อว่าความนิ่งคือทักษะ และทักษะยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง คนที่เริ่มฝึกวันนี้แม้ช้า แต่มั่นคงกว่าคนที่ไม่เริ่มเลย คนที่เดินทีละก้าวแม้ก้าวเล็ก แต่เขายังเดิน และการเดินช้าไปข้างหน้า เร็วกว่าอยู่กับที่ทั้งชีวิต คนที่มีหนี้ไม่ใช่ผู้แพ้ คนที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้เงิน คือผู้กำลังเติบโตอย่างแท้จริง ถ้าใจยังไม่สั่น หนทางจะมา เพราะปัญหาไม่ใช่กำแพง แต่มันคือลานฝึกนิสัย และมนุษย์ที่ผ่านมันออกไปจะไม่เหมือนเดิมอีก ฉันรู้แล้วว่า ความนิ่งไม่ได้ทำให้หนี้หายทันที แต่ทำให้เรามีสติจนมองเห็นทางออก และคนที่มองเห็นทางย่อมเดินทางเร็วกว่าคนที่ตื่นตระหนกในความมืด ฉันเห็นว่าความนิ่งคืออาวุธแรกของคนสู้ชีวิต ไม่ใช่เพราะมันสวย แต่มันจริง ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่มันทำให้มองเห็นประตูที่คนใจสั่นไม่เคยมองเห็น
กลยุทธ์แก้หนี้แบบอินทรีช้าแต่มุ่งตรงและไม่หลงแรงลม ฉันเริ่มเข้าใจว่าการแก้หนี้ไม่ใช่การวิ่งเร็ว แต่คือการเดินคงจังหวะ ไม่หวั่นแม้ลมแรง เพราะคนที่รีบหนีหนี้มักพุ่งสุ่มสี่ ปิดหนึ่งก้อน แต่เปิดอีกสองก้อน สร้างวงจรเดิมไม่จบสิ้น มนุษย์ไม่ได้พังเพราะหนี้แต่พังเพราะแก้แบบไร้ทิศ ฉันเห็นว่าความเป็นอินทรีย์คือการกำหนดจุดตี ไม่ใช่ตีทุกจุดพร้อมกัน เลือกหนึ่งเป้า แล้วลงทีละรอบอย่างแน่นิ่ง และนี่คือระบบแก้หนี้ที่ค่อยๆคลี่ เหมือนปีกที่กางขึ้นบนความสูง ฉันเริ่มเห็นว่าไม่ใช่ทุกหนี้ต้องแก้พร้อมกัน แต่ต้องคัดเหมือนอินทรีเลือกเหยื่อเพียงตัวเดียว ฉันเรียงหนี้ตามความเร่งด่วน ไม่ใช่ตามอารมณ์ ฉันมองดอกเบี้ยเหมือนน้ำหนักบนปีก เพราะดอกเบี้ยคือสิ่งที่กินเราช้าๆ แต่มั่นคง ฉันจึงเริ่มจากก้อนที่หนักที่สุด ไม่ใช่ก้อนที่ใหญ่ที่สุด เพราะใหญ่บางครั้งแค่ดูใหญ่ แต่หนักที่สุดต่างหากที่กดเราไว้ไม่ให้บิน หนี้ดอกสูงต้องถูกจัดการก่อน แม้มันเล็ก แต่มันกัดเราทุกลมหายใจ เหมือนโซ่เล็กที่รัดปีกจนเจ็บ ฉันสังเกตว่าการแก้หนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินก่อน แต่คือเรื่องของระบบก่อน ระบบที่ไม่มีความนิ่ง จะพาเราไหลไปตามความอยาก แต่ระบบที่นิ่งพอจะพาเราไปสู่ความพอเหมาะ ฉันเริ่มสร้างระบบด้วย สาม ขั้น หนึ่ง. เขียนหนี้ทั้งหมดลงกระดาษให้เป็นรูปร่าง ไม่ใช่อยู่ในหัว สอง. เลือกก้อนที่ดอกเยอะที่สุดเพื่อปิดก่อน สาม. สร้างรายรับเสริมเสมือนการงอกขนนกใหม่ ไม่ต้องใหญ่ แต่สม่ำเสมอ เพราะรายรับคือปีก และปีกต้องมีขนใหม่เพื่อให้บินสูง ฉันรู้ว่าแผนการแก้หนี้ที่ดีที่สุด ไม่ใช่แผนที่ใหญ่ที่สุด แต่คือแผนที่ทำได้ทุกวัน เหมือนอินทรีที่ไม่เคยออกล่าแบบหมดแรง มันกินพอดี ใช้พอดี บินพอดี และชีวิตคนก็ต้องเหมือนกัน การพยายามปิดหนี้ทีเดียวให้หมด คือความอยากไม่ใช่กลยุทธ์ แต่มุ่งลงวันละหนึ่งก้าวคือยุทธศาสตร์แท้จริงหนี้ไม่ต้องหายเร็ว แต่ต้องลดชัวร์หนี้ไม่ต้องจบวันนี้ แต่ต้องให้เราคุมมัน แทนที่มันคุมเรา ฉันเริ่มเห็นว่าการแก้หนี้ไม่ใช่การอดทุกอย่าง แต่คือการเลือกสิ่งจำเป็น ฉันตัดสิ่งฟุ่มเฟือยนิดหนึ่ง แทนที่จะตัดทั้งชีวิต เพราะคนที่หักดิบมักหักใจแล้วถอยหลัง คนที่ลดช้าแต่คงที่ต่างหาก ที่รอด คล้ายอินทรีไม่เคยกางปีกสุดตลอดเวลา แต่มันพักบนลม ประคองแรงเพื่อรอช่วงพุ่ง และคนแก้หนี้ก็ต้องพักเช่นกัน ไม่ใช่พักเพื่อหนี แต่พักเพื่อมีแรงเดินต่อ ฉันเห็นว่าความยั่งยืนชนะความเร็วเสมอ หลายคนไม่รอด เพราะทำเพื่อจบหนี้ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนชีวิต แต่นี่คือครูสอนระเบียบใช้เงิน คือบททดสอบการควบคุมใจ คือด่านฝึกแยกความอยากกับความจำเป็น ฉันเริ่มรู้ว่า คนที่รอดจากหนี้อย่างแท้จริง ไม่ใช่คนที่หนี้หมด แต่คือคนที่มีระบบไม่สร้างหนี้ใหม่อีก คนที่มีวินัยก่อนรายได้โต คนที่มีสติอยู่หน้าเงิน ไม่ให้เงินลากไปตามอารมณ์ เพราะถ้าเราชนะใจ
เงินจะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะเป็นปีกที่จะพาเราสูงขึ้น ฉันเห็นว่า รายได้สำคัญ แต่รายได้ที่ต่อเนื่องสำคัญกว่า เหมือนอินทรีไม่จับเหยื่อใหญ่ครั้งเดียว แต่จับเล็กหลายครั้งแล้วสะสมพลัง ระบบหาเงินจึงไม่ต้องเริ่มใหญ่ เริ่มเล็กแต่ซ้ำเดิมทุกวัน คือชัยชนะที่แท้รูปแบบของรายได้เสริมไม่ใช่ประเด็น แต่ความสม่ำเสมอต่างหากที่สร้างภูเขาจากผงทราย ฉันเริ่มขายเล็กวันละหนึ่ง ทำคลิปวันละตอน สร้างทักษะวันละสิบนาที และเมื่อวันต่อวันเชื่อมกันเป็นเดือน ฟ้าที่เคยมืดจะเริ่มเปิด ฉันรู้ว่าชีวิตคนไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องรวยเร็ว แต่ต้องไม่หยุดสร้างรายได้เล็กๆ เพราะรายได้เล็กๆ คือขนนกใหม่ทีละเส้น และเมื่อปีกมีขนใหม่พอ อินทรีก็พร้อมขึ้นสูงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะหนี้หายไป แต่เพราะเราบินได้แม้มีมันอยู่บนปีก ฉันจึงเชื่อว่าคนที่แก้หนี้แบบอินทรีคือคนที่ค่อยๆบินสูงขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาบินทั้งที่เจ็บ แต่ยังบินอย่างมีทิศ ไม่ใช่บินแบบหนี และเมื่อเขาบินถึงระดับหนึ่ง เขาจะมองหนี้ที่เคยเกลือนใจ แล้วพูดเบาๆว่า มันสอนให้ฉันแกร่งกว่าเมื่อวาน
ฉันเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือพลังงานมหาศาลที่คนส่วนใหญ่ใช้ผิดทิศ ความทุกข์สามารถทำให้มนุษย์ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงได้อย่างรุนแรงกว่า ความสุข แต่ส่วนใหญ่กลับใช้มันเพื่อร้องไห้ แทนที่จะใช้มันเพื่อสร้างงาน ใช้เพื่อโทษโชคชะตา แทนที่จะใช้เพื่อเดินหน้า และความลับก็คือ ความทุกข์เป็นพลังงานดิบ แต่ความนิ่งทำให้เรากลั่นมันเป็นเชื้อไฟสร้างรายได้ได้ ฉันจึงเห็นว่าความเจ็บปวดคือเชื้อเพลิง ปลีกอินทรีย์หากรู้จักจุดให้ถูกทาง ฉันเริ่มเห็นว่าคนที่ไม่มีปัญหาเผาใจ มักไม่ค้นพบทักษะใหม่ เพราะความสุขทำให้มนุษย์นิ่งเฉย แต่ความทุกข์ทำให้เขาต้องลุกขึ้นวิ่ง ชีวิตที่บีบคั้นทำให้สมองหาเส้นทาง ชีวิตที่ขัดสนทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่จำใจต้องสู้ ฉันรู้ว่าความทุกข์คือครูที่สอนให้เราไม่ประมาทในเงิน สอนให้ใช้เงินอย่างมีคุณค่า ไม่ใช่ผลาญอย่างไร้ความคิด เหมือนอินทรีในฤดูหนาวที่ต้องคัดเลือกเหยื่อ ไม่ใช่ล่าแบบสิ้นเปลือง เพราะถ้าพลาดมันอาจไม่รอดพรุ่งนี้ คนก็เช่นกัน ความทุกข์คือฤดูหนาว แต่ฤดูหนาวสร้างสัตว์ที่แกร่งที่สุดเสมอ
ฉันค้นพบว่าความเจ็บลึกสามารถแปลงเป็นรายได้ ถ้าเรากล้าที่จะเล่าและแบ่งปัน ไม่ใช่ในมุมบ่นแต่ในมุมบทเรียน เพราะโลกไม่อยากฟังคนสมบูรณ์แบบ โลกอยากฟังคนที่เคยพังแล้วลุกขึ้นยืนอีกครั้งอย่างสง่างาม ความผิดพลาดของเราอาจเป็นเส้นทางให้คนอีกพันไม่ต้องเดินหลงทาง และเงินมักไหลเข้าคนที่ช่วยชีวิตผู้อื่น ไม่ใช่คนที่ซ่อนบาดแผลของตัวเอง ฉันเห็นว่านักพูดที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่คนไร้แผล แต่คือคนที่พูดจากแผลที่เยียวยาแล้วอย่างนิ่ง ฉันเริ่มพบว่ารายได้ใหม่ต้องเริ่มจากความรู้ใหญ่ แต่เริ่มจากความเจ็บที่เคยเจอ คนที่เคยเป็นหนี้มาก มักสอนคนแก้หนี้ได้เก่งกว่าคนที่ไม่เคยเป็น คนที่เคยล้มธุรกิจ มักสร้างธุรกิจใหม่แข็งแรงกว่า คนที่ไม่มีประสบการณ์ล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าควรหลีกหลุมไหน คนที่เคยผิดพลาดเรื่องเงิน จะมีงานสอนที่เป็นจริงมากกว่าบทความทฤษฎี ผู้ฟังเชื่อคนที่เคยผ่านไฟ มากกว่าคนที่ไม่เคยถูกเผา และงานที่มาจากประสบการณ์จริง ยั่งยืนกว่างานที่สร้างจากการคาดเดา ฉันรู้ว่าความทุกข์คือเหมืองทอง เพราะมันเต็มไปด้วยบทเรียนที่ตลาดต้องการ แต่คนส่วนใหญ่กลบมันไว้ใต้ดิน แทนที่จะขุดออกมาแปรรูป คนที่กล้าสร้างงานจากความเจ็บคือคนที่แปลงแผลเป็นเงิน แผลใจเป็นบทเรียน รอยล้มเป็นคอนเทนต์ ประสบการณ์เป็นรายได้ โลกจ่ายแพงเสมอให้คนที่ยอมเล่าความจริง เพราะความจริงมีพลังมากกว่าคำสวย และงานจริงเท่ากับรายได้จริง ฉันเริ่มเห็นว่าการสร้างรายได้จากชีวิตไม่ต้องเริ่มจากความสำเร็จ แต่เริ่มจากการบันทึกสิ่งที่เรียนรู้ระหว่างเส้นทาง เพราะคนไม่ได้อยากเห็นตอนจบอย่างเดียว เขาอยากเห็นการต่อสู้กลางพายุ เขาอยากเห็นวันที่ท้อ เขาอยากเห็นวันที่ไม่ไหว แต่ยังเดินต่อ และนี่เองคืองานและมูลค่าและช่องทางสร้างรายได้ ฉันสร้างคอนเทนต์จากเส้นทางหนี้ไม่ใช่จากวันที่รวย ฉันสอนวิธีตั้งสติ แทนที่จะสอนเทคนิคอย่างเดียว ฉันเล่าว่าฉันล้มอย่างไร เพื่อให้คนรู้ว่าการล้มไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของความนิ่ง ฉันเริ่มเข้าใจว่ารายได้เกิดจากการช่วยจริง ไม่ใช่โชว์ว่าตัวเองเหนือกว่า แต่ยื่นมือให้คนที่อยู่หลุมเดียวกับเราเคยอยู่ และพูดเบาๆว่า เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ทางออกมีแต่ต้องเดินอย่างนิ่ง ความทุกข์ที่เราเคยแบก เมื่อถูกแบ่งปันอย่างสร้างสรรค์ จะกลายเป็นแรงดึงดูดเงิน เหมือนอินทรีที่เคยทนลมแรง จนวันนี้บินเหนือพายุ เพราะมันรู้แล้วว่า ลมคือพลังงาน ไม่ใช่อุปสรรค ฉันรู้แล้วว่าความทุกข์ไม่ต้องยุติ ความทุกข์ต้องถูกใช้ เหมือนไม้ฟืนไม่ต้องอยากให้มันหายไป แต่จุดมันให้ไฟ สว่างทางเดิน และเมื่อเราสามารถใช้ความทุกข์เป็นพลังงานได้ ปีกใจจะใหญ่ขึ้นและสูงขึ้นกว่าก่อนล้ม
ฉันมองชีวิตเหมือนอินทรีที่ถูกลมตีจากทุกทิศ มันไม่ได้มีสิทธิ์เลือกฟ้า แต่มีสิทธิ์เลือกว่าจะตกหรือบิน ฉันเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่กำหนดความสูงของชีวิต ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือจำนวนครั้งที่เรายังเลือกบิน แม้ปีกหนัก ฉันเห็นคนจำนวนมากไม่แพ้ใคร แพ้ใจตัวเองก่อน ฉันเห็นคนที่หัวใจยังไม่หายแผล แต่ยังเดินต่อ ฉันเรียกคนเช่นนั้นว่าอินทรีแท้จริง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ล้ม แต่เพราะเขาล้มแล้วไม่ยอมติดดิน ฉันเริ่มรู้ว่าความสำเร็จของมนุษย์ไม่ได้เริ่มจากวันที่พร้อม แต่มาจากวันที่ใจแตกสลาย แต่ยังลืมตาและบอกตัวเองว่าจะไม่จบตรงนี้ เพราะความพร้อมเป็นสิ่งที่คนรอ แต่ผู้ชนะไม่รอ หนี้สินคือหินถ่วง แต่หินถ่วงคือแรงต้านที่ฝึกปีกให้ต้านได้แรงขึ้น ชีวิตไม่ได้สอนเราให้ขึ้นเร็ว แต่สอนให้ขึ้นอย่างมั่นคง และการขึ้นแบบมั่นคง เริ่มจากใจนิ่ง แม้โลกด้านล่างจะวุ่นวายจนหูหน่วง ฉันเริ่มรู้ว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือปุ๋ยปลูกสติ และปุ๋ยนี้ขม แต่ปลูกสิ่งทรงคุณค่าได้ถ้าใจไม่สั่น คนส่วนใหญ่เร่งแก้ปัญหาโดยไม่หายใจ และยิ่งรีบยิ่งจม ฉันเห็นว่าผู้ที่ก้าวช้าแต่มั่นคง ไปได้ไกลกว่าผู้ที่ก้าวเร็วแบบขาดสติ เพราะวิ่งด้วยไฟใจมอดเร็ว แต่วิ่งด้วยไฟนิ่ง ไฟจะคงนาน และพาไปไกลกว่าที่คิด คนที่แก้หนี้ไม่ใช่คนใช้เงินเก่ง แต่คนเข้าใจใจตัวเองก่อน เข้าใจเงิน ฉันเห็นว่าความนิ่งคือฐานคอนกรีตของชีวิต ถ้าฐานสั่น บ้านพังเสมอ ถ้าฐานนิ่ง แม้สร้างช้า แต่ไม่มีวันล้ม และฉันเลือกเป็นเช่นนั้น ฉันเลือกหายใจหนึ่งครั้งก่อนตอบโลก ฉันเลือกช้าแต่มั่นคงก่อนเร็วแต่หลม ฉันเลือกใช้ความทุกข์เป็นครู แทนที่จะเป็นโซ่ล่ามความคิด ฉันเลือกใช้หนี้เป็นบทเรียน แทนที่จะเป็นเหล็กกดใจ ฉันเลือกเป็นอินทรีที่ยังบิน แม้จะเจ็บมากกว่า จะเป็นนกบนพื้นดินที่ไม่เคยรู้ว่าฟ้ากว้างแค่ไหน ฉันรู้ว่าการเป็นหนี้ไม่ได้ทำให้ใครเล็กลง แต่วิธีที่เขามองหนี้ต่างหากที่ทำให้เขาเติบโตหรือจม และฉันเลือกเติบโต ไม่ใช่เพราะฉันแข็งแรง แต่เพราะฉันยอมรับว่าฉันเคยอ่อน ฉันรู้ว่าทางออกไม่อยู่ในความกังวล ทางออกอยู่ในการมองทีละขั้นและก้าวทีละวัน ฉันไม่ต้องรีบชนะ แค่ต้องไม่หยุดเดิน เพราะชัยชนะไม่ใช่จุดสูงสุด แต่คือการที่ยังมีปีกให้ขยับ และยังกล้าแลกวันพรุ่งนี้กับความพยายามวันนี้ ฉันมองไปที่ฟ้าและรู้ว่าฟ้ายังรอ ไม่ใช่รอคนที่สมบูรณ์แบบ แต่รอคนที่พร้อมบินทั้งที่ยังเจ็บ รอคนที่พร้อมสู้ทั้งที่ไม่ได้พร้อม รอคนที่ยังเลือกเส้นทางสูง แม้มีน้ำหนักตรึงใจ ฉันเห็นว่าเมฆดำไม่ใช่จุดจบ แต่คือบททดสอบก่อนทะลุชั้นลม ขึ้นไปสู่อากาศสูงกว่าเดิม และคนที่มีหนี้ที่ยังนิ่ง มีปัญหาที่ยังเดิน คือคนที่กำลังทะลุเมฆโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้ว่าฟ้าจะเปิด ไม่ใช่เพราะโลกเมตตา แต่เพราะปีกแข็งพอจะสร้างทางเอง และวันนี้ฉันเห็นแสงไม่ใช่เพราะไม่มีเมฆ แต่เพราะฉันบินสูงกว่ามัน และหากใครบนโลกนี้กำลังหนักเหมือนฉันเคยหนัก จงรู้ไว้ว่า เจ้าก็บินได้ ไม่ต้องไร้หนี้ก่อน แต่ต้องนิ่งก่อน ไม่ต้องหมดปัญหาก่อน แต่ต้องเริ่มก่อน และเริ่มวันนี้แบบช้าแต่แน่น แบบอินทรีที่รอจังหวะ เพื่อพุ่งลงอย่างแม่นยำ ฉันประกาศต่อใจตัวเองว่า ฉันจะบินต่อ ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะปีกฉันไม่ยอมพับ ฉันจะสร้างรายได้จากสิ่งที่เคยทำร้ายฉัน ฉันจะสร้างอนาคตจากแผลที่เคยกรีดใจ ฉันจะเดินทีละก้าว เหมือนหินก้อนเล็กที่กลายเป็นภูเขา และฉันจะไม่หยุด แม้วันนี้ยังหนัก เพราะผู้แพ้คือคนที่หยุดก่อนเห็นฟ้า ผู้ชนะคือผู้ที่ยังบิน แม้สายลมจะต้าน ฉันสรุปให้สั้นและชัด เหมือนเสียงอินทรีบนฟ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องไร้ปัญหาเพื่อบิน เจ้าต้องเพียงไม่ยอมพับปีก